ที่รามอินทรา กม.สอง สถานีลาดปลาเค้านะครับติดรถไฟฟ้า ตอนนี้ก็จะมาอยู่ห้อง ขนาด สามสิบแปด ตารางเมตรนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัวนะครับ แยกกันเป็นสัดส่วนมากนะครับ ตรงนี้เปิดประตูห้องเข้ามาก็จะเจอโซฟา ฐานกลางนะครับ แล้วก็โต๊ะกินข้าวตรงนี้ที่เรามีให้นะห้องนั่งเล่นต่อมา ตรงนี้ก็จะมีชั้นวางของนะ ชั้นวางของ เป็นแบบวิวนะครับ แล้วก็โต๊ะวางทีวีนะครับ เก็บของได้ แล้วก็มีทีวีให้ขนาด สี่สิบสอง นิ้วนะครับ มีที่แขวนของตรงนี้เนาะ มีแอร์ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า ห้องนะห้องนั่งเล่นนะ ทั้งหมดจะมีแอร์สองตัวนะครับ ตรงนี้จะมีฉากกั้น ต่อมา ตรงนี้ฉากกั้นกั้นห้องนอนนะครับ เปิดออกมา ในห้องนอนก็จะมีแอร์ให้อีกหนึ่งตัวแยกกันนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีแอร์ให้ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ อีกหนึ่งตัว ตรงนี้ฐานเตียงเป็นฐานห้าฟุตนะครับ อย่างดีนะครับ มีกั้น หัวโขกด้วยตรงนี้ แล้วก็มีโต๊ะข้างเตียงวางของเนาะ นิดหน่อย ต่อมา ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ ขนาดใหญ่เลย สามารถ มีกระจกด้วยไว้ส่องตรงนี้ เก็บเสื้อผ้าได้เยอะแยะมากมาย อ่า แบ่งเป็น สอง สองฝั่งแบบนี้นะครับเนอะแล้วก็มีลิ้นชัก โอเค ตรงนี้ห้องนอนของเรานะครับ จะเป็นวิวในเนอะเช็ควิวได้ นะครับ เปิดออกมาม่านสองชั้น ม่านทึบกับม่านโปร่งแสงนะ ตรงนี้ จะ เปิดออกมาก็จะเช็ควิวได้เลยนะครับ เป็นวิวสระวิวในนะครับ ตรงนี้ตอนนี้อยู่ชั้นห้านะครับ ชั้นห้าจะก็จะสวยนะครับ รับลมได้ตลอดเปิดไปได้นะครับ ตรงนี้ อ่า ต่อมา เราจะเข้ามาที่ห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ ก็จะมีประตูกั้นเอาไว้เป็นสัดส่วนอีกทีหนึ่งนะครับ กั้นด้วย สติกเกอร์ กันมองได้นะครับ ตรงนี้เปิดเข้ามาขวามือจะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะมี ตามมาตรฐาน แล้วก็มีที่กั้นอาบน้ำฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มมาให้นะครับ เป็น temper แข็งแรงมากนะครับ ตรงนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกหนึ่งตัวนะครับเนาะ เดินถัดมาก็จะเป็น ตู้เย็นตัวนี้จะเป็น หก คิว นะครับ ตู้เย็น หก คิว แบ่งเป็นช่องแช่แข็งกับช่องธรรมดาเนาะ มีอ่าง ล้างจานนะครับ ตู้เก็บของนะครับ แบ่งแยกสามารถเก็บของได้เยอะเลย มีไมโครเวฟให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฮูดดูดควันเตาไฟฟ้านะ ใช้ได้นะครับของ เม็กซ์ นะครับ ตรงนี้ สามารถเตาไฟฟ้านี้สามารถใช้ได้ทั้งกระทะ ธรรมดา กระทะ เตาไฟฟ้าได้หมดเลย เปิดออกมาเป็น นอกชานนะครับบาโคนี่ ก็จะเป็นเครื่องซักผ้า เก้าถึงสิบ โลนะครับ ตัวนี้แล้วก็มี ชั้นตากผ้าไว้ให้ด้วยต่อไว้ให้แล้วนะครับ ห้องนี้ ขนาด สามสิบแปด ตารางเมตรนะครับ ติดสถานีรถไฟฟ้าลาดปลาเค้าสนใจโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ Asset 99 ขอบคุณครับ